แต่เรื่องของความกดดันเรื่องของความมั่นใจในแต่ละเกมอ่ะมันสำคัญ สวัสดีครับผมรุซ่านะครับคอรัมนี้สปอร์ตพูลสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันพุธกลางสัปดาห์ 26 มิถุนายนนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลลีกเอเชียยังเข้มข้นน่าติดตามนะครับวันนี้ผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับ1คู่ในศึกเจลีก 1 ญี่ปุ่นและแนะนำฟุตบอลยิงกันเยอะอีก1คู่ในลีกจีนนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport Club กลุ่มฟุตบอล VIP นะครับที่มีทรรศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้และย้ำนะครับว่าตลอดช่วงเดือนนี้เรามีโปรโมชั่นแจกหนักแจกจริงให้กับทุกท่านที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราหน้าใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลอย่างพวงกุญแจหมวกเสื้อเชียร์ฟุตบอลยูโรรวมถึงรางวัลใหญ่อย่าง iPhone iPad และรถยนต์เทสลานะครับรวมถึงครอบครัวเก่าก็สามารถลุ้นรับโชคกันได้นะครับแจกหนักแจกจริงแบบจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ครับหนึ่งคู่ของศึกเจลีก 1 ญี่ปุ่นไปกันที่การเจอกันระหว่างซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาเปิดบ้านพบกับอันบิเรกนิอิงาตะซานเฟรชเช่ซีซั่นนี้ต้องบอกนะครับว่าฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับจนก้าวขึ้นมาแอบมีลุ้นแชมป์นะครับแท็กติกการทำทีมของเทรนเนอร์มิชาเอลสกิปเบ้มีความลงตัวนะครับโดยเฉพาะเกมรุกที่อันตรายการเข้าทำหลากหลายนะครับฟอร์มตอนนี้ก็ขาขึ้นนะครับ10 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ8เกมเสมอ1แพ้1นะครับแล้วก็เกมรุกดุดันอย่างที่เรียนไปวันนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับรับมือกับทางอันบีเรกนะครับซึ่งถือว่าเป็นทีมที่ทรงบอลเหนียวแน่นและฟอร์มตอนนี้ขาขึ้นนะครับ6เกมหลังสุดพวกเขาไร้พ่ายนะครับแต่ผมมองนะครับว่าอันบีเรกเล่นนอกรังยังไม่นิ่งนะครับวันนี้มาเยือนซานเฟเช่ซึ่งครบเครื่องอาวุธหนักครบมือนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วหากเจ้าถิ่นไม่ใช้โอกาสเพื่อกันเองนะครับเชื่อว่าจะสามารถต่อยอดความมั่นใจด้วยการเอาชนะและมีลุ้นยิงขาดได้เชียร์ซานเฟเช่ฮิโรชิมานะครับในคู่นี้ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับที่ผมแนะนำให้ยิงกันเยอะนะครับในฟุตบอลซุปเปอร์ลีกจีนเป็นการเจอกันระหว่างฉางฉุนย่าไถพบกับซานตงไถซานทั้งสองทีมเป็นทีมที่เกมรุกดีแล้วก็เกมรับแย่มาเจอกันเองแบบนี้ดูแล้วรูปเกมเปิดและจะยิงรวมกันถึง3หรือว่า4ประตูได้เชียร์ยิงกันเยอะคู่ระหว่างฉางฉุนพบซานตงไถซานวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลลีกเอเชียนะครับเชียร์ซานเฟเช่ฮิโรชิมาและยิงกันเยอะคู่ระหว่างฉางฉุนย่าไถพบซานตงไถซานขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ